Hyundai H1 นะครับ ติดกล่องบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัดนะครับ อย่างแรกติดเป็นคานขวางกับตัวรถก่อนนะครับพอติดคานขวางเรียบร้อยนะครับ เราค่อยเอากล่องใส่ไว้บนคานขวางอีกทีนะครับ ตัวกล่องเป็น Thule Force XT XL นะครับ ใบนี้ใบใหญ่แต่หลังคาเป็น Kevlar นะครับ มีกุญแจล็อกกันหายเปิดได้ 2 ด้าน ครับสวยงามนะครับ ครับ คานขวางตรงรุ่นหมดนะครับ ตัวกล่องบรรทุกสัมภาระมีกุญแจเปิดได้ 2 ด้าน เป็น Kevlar นะครับตัวนี้ กล่องผลิตจากเยอรมันทั้งชิ้นนะครับ โอเค ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมขอบคุณครับ